ยินดีด้วยนะสุชาติ ปีนี้มาแรงนะเราอ่ะ ต้องมีของดีแน่ๆเลย
สายมูเหรอ
บูชาอะไรอ่ะ ขอเคล็ดลับด้วยดิ
เพราะแอป My House ครับบอส เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการจัดการลูกบ้านและนิติ
แอปเนี้ยจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ไง
ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมนอนอยู่กำลังฝันดีเลยครับ จู่ๆก็โดนปลุกแต่เช้าเลยจากเสียงแจ้งเตือนในไลน์กลุ่มลูกบ้าน โอ้โหคุยแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ทั้งวันเลยพอตื่นมาเนี่ยก็จะรีบประชุมออนไลน์กับคุณทศพลต่อแต่เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก
ฮัลโหล
ทุเรียนมาส่งครับพี่ ให้เอาไว้ข้างล่างหรือขึ้นไปส่งข้างบนครับ
เอาไว้ข้างล่างดีกว่าครับ คุณทศพลติดขัดอะไรบอกได้เลยนะฮะสักครู่นะครับ
สุชาติอย่าลืมมาประชุมลูกบ้านนะ
ประชุมลูกบ้าน ประชุมไปก่อน
มีสมาธิหน่อย เราจะต้อง present งานก่อนเที่ยงนะ
โทษครับ present งานอยู่หรือว่าป้าจะ present กับผมสิบถึง
สุชาติคะวันนี้มีนัดกับคุณหมอตอนเที่ยง
อ่าอันนี้คุณหมอมี present กับผมเหรอครับ สวัสดีครับ
พี่โอนให้หน่อยหกโลพันแปดผมวางไว้ข้างล่างนะ
หกโลพันแปดครับผม
location หน้างานนะมีทั้งหมดกี่โล
location ของเราก็จะเป็นหกโลพันแปดสามโลครับ มีเขาใหญ่ระยองปราจีนครับไตรมาสทุเรียนของผมเนี่ยมันก็จะเป็น
คนอื่นเขารออยู่
ป้าไปหาหมอ แล้วก็เอาทุเรียนอ่ะไปฝากคุณทศพล
เนี่ยมันเหลือเวลามีอีกไม่กี่นาทีแล้วนะ
ปุ๊บวิ่งออกมา
พี่โอนให้หน่อยหกโลพันแปด
ดูเวลาหน่อย
สั่งให้หน่อยหกโลพันแปด
อยู่ดีๆ ไฟก็ดับต้องโทรหาช่างโครงการอีกแล้ว
ทำบุญบ้างนะ ช่วยได้
ปล่อยนกปล่อยปลาก็ช่วยได้นะ
แอป My House ต่างหากที่ช่วยเราได้ เวลามีแขกมาติดต่อที่คอนโด เราก็แค่เข้าแอปส่ง คิว อาร์ Code ให้ก็ขึ้นมาเองได้เลย
แล้วประชุมลูกบ้านอ่ะ
ป้านิติส่ง คิว อาร์ Code เข้าไปในแอป My House แค่นี้ก็รวมโหมดได้แล้วครับ จะสั่งซ่อมอะไรก็แค่กด Repair Request ในแอป My House ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนในแชทเราก็สามารถเลือกเรื่องที่จะสนใจได้ แค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากวนใจแล้วครับ
แล้วหมอที่นัดไว้ล่ะ คุณมี present งานตอนเที่ยง แต่หมอนัดคุณเที่ยงครึ่ง
นั่นดิครับบอส แต่บอสรู้ไหมครับ ว่าในแอป My House อะเขาสามารถปรึกษาหมอได้แบบ real time เลยนะครับ ตอบโจทย์ผมแบบสุด
จริงปะเนี่ย หมดแล้วใช่ปะ
ยังค่ะ นอกจากแอป My House จะช่วยงานลูกบ้านได้ดีแล้ว ยังช่วยงานนิติได้ดีอีกด้วย ทั้งเรื่องแจ้งเตือนรอบบิลค่าส่วนกลางผ่านแอป แถมยังจ่ายค่าส่วนกลางผ่านแอปได้อีกด้วย สะดวกลูกบ้านช่วยงานนิติ
ๆ นี่แหละครับ ที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น My House ทุกเรื่องครบจบในแอปเดียว โหลดกันยังอะโหลดยังจ๊ะ My House แอปเชื่อมต่อการใช้ชีวิตกับบ้านยุคใหม่ ตั้งแต่สมาร์ทโฮมยันนิติบุคคล